การที่เราไปพบกับคนไข้นะครับหรือว่าญาติพี่น้องที่เราป่วยเนี่ยแค่เราไปเยี่ยมเขาเพียงไม่กี่นาทีครับหมอเชื่อว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจของญาติพี่น้องเราอย่างมากเลย พลังใจสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ในการรักษาไลฟ์สาระเติมเต็มชีวิตด้วยความคิดดีๆกันครับ ในฐานะที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งครับหมอมีโอกาสที่ได้ดูแลคนไข้มาจำนวนมากในเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับการรักษาคนไข้เนี่ยไม่ได้มีแค่การผ่าตัดหรือการให้ยาเท่านั้นนะครับแต่สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งเลยคือการดูแลด้านจิตใจกำลังใจหรือพลังใจนี่แหละครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การรักษาทางการแพทย์มีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นเลยครับ หมอเชื่อว่ากำลังใจหรือพลังใจเนี่ยมันต้องได้รับจากทั้งสองฝั่งครับพูดง่ายๆคือฝั่งครอบครัวเองครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่เนี่ยถ้าเกิดมีเวลามาให้กำลังใจมีเวลามาพูดคุยหรือแม้กระทั่งมาจับมือนะครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นกำลังใจอย่างดีเลยสำหรับผู้ป่วยนะครับอีกด้านหนึ่งครับทางด้านการแพทย์ครับหมอพยาบาลหรือบุคลากรการแพทย์ของเรานะครับก็สามารถจะให้กำลังใจให้พลังใจกับคนไข้ได้เช่นกันครับการที่หมอเข้าไปพูดคุยครับเข้าไปสบตาหรือว่าให้กำลังใจจับมือคนไข้อธิบายให้ฟังว่าการผ่าตัดการรักษามันจะเป็นอย่างไรบางครั้งครับน้ำเสียงหรือว่าการที่เราใส่ใจคนไข้เนี่ยอันนี้มันเป็นพลังใจอีกส่วนหนึ่งสำคัญเลยที่ร่วมกับพลังใจของญาติๆด้วยครับ หมอมีตัวอย่างคนไข้เคสหนึ่งครับที่เขาป่วยเป็นมะเร็งนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งในระยะลุกลามและในระยะนี้เนี่ยก็โอกาสที่จะหายก็ยากมากนะครับหมอผ่าตัดรักษาเอาก้อนเนื้องอกออกให้ผ่าตัดเสร็จก็ต้องไปฉายแสงต้องไปให้เคมีบำบัดนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าคนไข้รายนี้ครับหมอประทับใจมากเพราะเขาฟื้นตัวได้รวดเร็วมากนะครับแล้วก็สุดท้ายมะเร็งเนี่ยหายเกือบขาดเลยนะครับสาเหตุสำคัญครับหลังผ่าตัดครับมีญาติมาเยี่ยมทุกวันเลยนะครับแม้กระทั่งเขานอนอยู่ห้อง ICU เนี่ยเขาจะมีเวลาเยี่ยมว่า ICU เนี่ยให้เยี่ยมได้เวลาไหนถึงเวลาไหนเชื่อไหมครับว่าพอเปิดให้เยี่ยมปุ๊บจะต้องมีญาติพี่น้องไม่คนใดคนหนึ่งครับจะมาหาเขานะครับหมอเชื่อว่าอันนี้ครับเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คนไข้เนี่ยพักฟื้นได้อย่างรวดเร็วเลยเวลาหมอเข้าไปให้คำปรึกษาเข้าไปรักษานอกจากที่เราจะดูแล้วว่าคนไข้ไวท์เทลไซน์เป็นอย่างไรคนไข้ความดันการผ่าตัดเป็นอย่างไรแผลผ่าตัดเป็นอย่างไรหมอก็จะพูดคุยให้กำลังใจด้วยตรงตามคอนเซปต์เลยคือถ้าญาติญาติช่วยกันนะครับครอบครัวช่วยกันและทางการแพทย์ช่วยกันแบบนี้แหละครับทำให้การฟื้นตัวเนี่ยมันรวดเร็วและบางทีสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้นได้ครับ สำหรับคนที่มีกำลังใจที่ดีครับเขาจะสามารถพักฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเขาจะเชื่อว่าตัวเองสามารถที่จะหายจากโรคนี้ได้เขามีความเชื่อเขามีความหวังมีกำลังใจจากคนรอบข้างเขาอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแต่สำหรับคนไข้ที่ขาดกำลังใจครับคนไข้จะมีอารมณ์ที่ซึมเศร้าบางคนรู้สึกหดหู่เลยเพราะว่าสภาพร่างกายที่เป็นทุกข์จากตัวโรคอยู่แล้วถ้าสภาพจิตใจไม่ดีด้วยการพักฟื้นก็จะช้าอันนี้ก็มีผลต่อการรักษาอย่างมากเลย สิ่งที่หมออยากฝากไว้ครับคือสำหรับคนไข้เองนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรามีญาติพี่น้องที่ป่วยนะครับได้รับความทุกข์ทางกายแล้วหมออยากฝากว่าให้เราไปดูแลทางด้านจิตใจเขาด้วยครับการที่เราไปพบกับคนไข้นะครับหรือว่าญาติพี่น้องที่เราป่วยเนี่ยแค่เราไปเยี่ยมเขาเพียงไม่กี่นาทีนะครับหมอเชื่อว่ามันมีผลต่อสภาพจิตใจของญาติพี่น้องเราอย่างมากเลยและทำให้การรักษาเป็นไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นการพักฟื้นเป็นไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นการให้กำลังใจหรือพลังใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการรักษาทางการแพทย์เนี่ยมันคือการรักษาทางร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกันครับ